นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จองเครื่องจาก4 ทุ่ม
ปรินิพพานโตปทายะ วัตติงสุตระปัญจสตาธิกานิทเวสวัจระสหัสสานิอเตคันตานิปัจจุปันนกาลวะเสนะ สาวนะ ทวาทัสมาสัสสะ
วันนี้14ครับ
เจโตทัสสะทินัง ปัสสวาโลโหติเอวังทัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาจันเขตพาติ ทิริสุบมัสโนพระพุทธศาสนายุการ นับแต่วัน ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงได้ 2,532 พรรษาปัจจุบันสมัย กันยายนมาศวันที่ 14 ปัจจุบันยังพระพุทธศาสนาอยู่การนับแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระบรมราชาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทที่จะพึงนับด้วยประการชนี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธรรมปีติสุขังเสติติความอิ่มใจในธรรมย่อม เป็นสุขตรงนี้
ธรรมวรัง วันทามิหัง ธรรมวรัง วันทามิหัง ธรรมวรัง วันทามิหัง ข้าพเจ้า ขอไหว้ ซึ่งพระธรรมอันประเสริฐ
อะหังสุนันโตปีติงลภามิ ข้าฟังอยู่ซึ่งธรรมย่อมได้ซึ่งความปีตินี้ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนามิลินปัญหาภาค2 วาท102คือพญามลินมีข้อพระทัยว่า การที่พวกเรานิยมนับถือ พระปริต อยู่ทุกวันนี้ไม่มีประโยชน์อะไร พระอำนาจของพระปริตไม่ อำนาจของพระปริตไม่อาจ บรรดาในข้อกรรมต่างๆหมดไปได้จริง พญามลินตรัสถามพระนาคเสนว่า ดูก่อนท่านพระนาคเสน เดิมพระผู้มีพระภาคเจ้าได้กล่าวว่า ได้ตรัสไว้ว่า บุคคล หนีซุกซ่อนในแผ่นดิน สถานที่ใดๆก็ตามก็ไม่พ้นอำนาจมัจจุราชความตายไปได้นั้น ภายหลัง ก็ตรัสว่า อาจพ้นได้ด้วย อำนาจคุณของพระปริตปัญหานี้ชอบกลอยู่ เจริญพระสวดพระปริตอยู่รักษาตนอยู่เสมอ พรานป่าคอยดักถึง100 ปีก็ไม่ติด ครั้นวันหนึ่งพญามลงเริ่มให้ได้เสร็จ พระปริตเสียประเดี๋ยวนี้ก็ติดบอกคนในพราน เรื่องนี้พระองค์เคยสดับมาบ้างไหม อ๋อเรื่องนี้เคยได้ฟังทีนี้ก็สอนทั่วโลกทีเดียว แต่ยังมาเอกในเรื่องหนึ่งว่า ทานพที่เป็นบุตรของอสูรมารดาที่ชนก เก็บภรรยาไว้ในปลอก แล้วเกินเขาออกเข้าไปไว้ในท้อง เอานั้นวิทยาธรเข้าไปทางปากหาพิลมอยู่ได้นางในปอกนั้น ขั้นทานบรู้ข้าวก็ คายพระอบเปิดออกดู ขณะที่เปิดพระอบนั้นวิทยาธรก็เหาะลอยหนีไปตามสบาย เรื่องนี้พระองค์เคยสดับมาบ้างไหม เรื่องนี้มีมานานแล้วได้ฟังสิ การที่จะทอนกำลังตนหนีไปในนั้นกำลัง อำนาจของพระปิดไม่ใช่หรือ อย่างนั้นสิ ถ้าเช่นนั้นกำลังของพระปิดก็มีอยู่น่าสิ พระปิดป้องกันคนได้ทั่วไปทุกคนหรือ ป้องกันเป็นบางคนบางคนก็ไม่ป้องกัน ถ้าเช่นนั้นก็ไม่เป็นประโยชน์ทั่วไปนะสิ ขอถวายพระพรโภชนาหารเป็นเครื่องรักษาชีวิตของคนทั่วไปทุกคนหรือไม่ เป็นบางคนพระผู้เป็นเจ้า ช่วยแนะนำหาบพิตร พระบาทถ้าบุคคลบริโภคมากเกินขนาดไฟธาตุเจ้าดันอาจลงจุกเสียดนั่นตายเสียก็ได้ ถ้าบุคคลบริโภคอาหารเกิดจากสงสุกเสียดจนตายฉะนั้น อาหารก็รักษาชีวิตไว้ไม่ได้นะมัน สองไฟธาตุเป็นธรรมการย่อย อาหารเป็นสิ่งที่มีคุณจริงแต่ผู้บริโภคไม่รู้ประมาณ ไม่ได้ผ่อนรู้กับการผ่อนผันได้บอกเพราะมองแก่ภาวะความเป็นอยู่ของตน ก็เลยเป็นเครื่องตัดทอนชีวิตไป พระปริตกำบัง รักษาบุคคล บางคนก็มารักษา ประการหนึ่งที่พระปริตจะป้องกันไม่รักษาไม่ได้นั้น มีเหตุสามประการคือหนึ่งกัมมามรณะ กำลังกรรมมันกั้นไว้เสียหนึ่งสองเลสาวรณะ เรียกเครื่องกั้นคือเช่นตัวอย่างพญาลูกลุง เกิดติดบ่งในพางเพราะ เกิดเคลื่อนความลาพันในราคะในหนังลูกโยงเริ่มจนสุดพระปิดไป และประการที่สาม อาสาธารณะความไม่เชื่อถือให้มั่นคง พระปริตเที่ยงคุ้มครองกันได้ดีจริงแต่สัตว์มีกรรมสามประการ ดังกล่าวแล้วคอยกีดขวางไว้เสีย ดูคล้ายกับเป็นสิ่งที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไป อุปมาเหมือนบรรดาผู้เมตตาในบทอุตสา ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูตั้งแต่ต้นจนเติบใหญ่ ภายหลังบททงทำโทษทำผิดถูกโลกลงอาชญา มารดาก็อาจจะป้องกันจะอาจป้องกันบุตรของตนให้ลงอาชญาได้หรือไม่มาบพิตร ไม่ได้เดียวเพราะเป็นความผิดของตนใครจะช่วยได้ พระผิดกรรมการ จะป้องกันสัตว์ได้ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นความผิดชั่วร้ายของสัตว์ทำไว้ตัดหนทางป้องกันเสียกันจะนั่นแหละอาบพิตร ก็ดีละพระผู้เป็นเจ้า ท่านเข้าใจวินิจฉัยให้ข้าพเจ้า หายสงสัยไปได้ ขอหมดนาในปัญหาเรื่องพระพิษเป็นจนมาก ด้วย
ธัมมวรัง นิธิตัง วันทามิหัง ธัมมวรัง นิธิตัง วันทามิหัง ธัมมวรัง นิธิตัง วันทามิหัง ข้าพเจ้า ขอไหว้ พระธรรมอันประเสริฐ อันจบลงแล้วนี้
พระพุทธภาษิตอโกเทนะชิเนโกตัง พึงชนะความโกรธเขาด้วยความโกรธของเรา อาสาทุงสาธุนาชิเนพึงชนะความไม่ดีเขาด้วยความดีของเรา สุวิชาโนภวังโหติผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ทุวิชาโนปราภโวผู้รู้ชั่วเป็นผู้ฉิบหาย ธรรมกาโมภวังโหติผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมทศโสปราภโวว่าผู้ครองธรรมเป็นผู้ฉิบหาย
พันเต ข้าแต่เจ้าข้า อาหัง อันว่าข้าพเจ้า วันทามิ ก็ไหว้ ตุมเห ซึ่งเจ้าข้า ตุมเห อันว่าเจ้าข้า ขมาทะ ขอจงอดอปราทัง ซึ่งโทษ สัพพัง ทั้งปวง เม แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พันเต ข้าแต่เจ้าข้า ปุญญัง อันว่าบุญ มะยา อันข้าพเจ้า กะตัง ได้กระทำแล้ว สามินา อันเจ้าข้า อนุโมทิตพัง พึงชมชื่นยินดี ปุญญัง อันว่าบุญ สามินา อันเจ้าข้า กะตัง ได้กระทำแล้ว ทาตพัง พึงให้ ไมหัง แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อาหัง อันว่าผู้ข้า อนุโมทามิ ขอชมชื่นยินดี สาธุสาธุ เป็นอันดีนักแล
สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาโวภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะนิจจังมุทา ปะชายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังบลังสัพเพติโยอันว่าสัพพะเสลียดทั้งหลายทั้งปวง วิวัชชันตุจงเว้นสัพพะโรโคมันโรคทั้งปวงวินัสตุจงฉิบหายไป มาเตภวัตวันตรายโยขออันตรายพระทั้งหลายใดจะมีแก่ท่าน สุขีดีคายโกภวะขอท่านจะมีความสุขมีอายุยืนเถิด อภิวาทานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง จัตตารโอธรรมาวัตามสี่ประการอายุคือพวกเป็นพวกมีอายุยืน สุขังมีความสุขใจสุขใจพลังกำลังกายใจ